สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับจากช่อง Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาตอบคอมเมนต์นะครับ ของเพื่อนๆท่านหนึ่งแล้วกันหรือหลายท่านไม่แน่ใจนะครับถามผมเข้ามานะครับเกี่ยวกับ การปั้นนะครับไก่เนาะที่จับใหม่ขึ้นมาจากฝูงนะครับว่ามีวิธีการปั้นยังไงนะครับ ในสไตล์ของผมเนาะในแนวทางของผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วกันแต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกงี้ก่อนว่าในการปั้นไก่อะรายละเอียดอะปีกย่อยมันเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆมันค่อนข้างเยอะสำหรับมือใหม่เนี่ยผมกลัวว่ามือใหม่จะงงนะครับ บางครั้งเดี๋ยว พูดไปอย่างเงี้ยบางทีไอตัวคนพูดเองก็งงก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆนึกออกไหม ฉะนั้นแล้วผมก็เลยจะแบ่งนะครับเป็นสัก3 EP แล้วกันเกี่ยวกับการปั้นไก่อ่ะเพื่อนๆก็คือตั้งแต่ จับจากฝูงเลยนะจนถึงสามารถไล่แข่งได้3ยกแล้วกันเอาประมาณนี้ดีกว่าแต่ผมจะแบ่งเป็น3 EP นะครับผม เอาประมาณนี้ดีกว่าเพื่อง่ายต่อความการทำความเข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ บางทีมือใหม่ผมเข้าใจนะว่าบางทีก็มองภาพไม่ออกมองภาพไม่เห็นเนาะ ถ้าอยากจะเรียนรู้มันก็ต้องใช่ไหมครับมัน ก็ยากนิดนึงนะครับฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยว EP แรกเนี้ยที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ ผมจะพูดเกี่ยวกับจับตั้งแต่จากฝูงมาเลยนะครับหรือจากในล็อกในเล้านะครับ มาปั้นนะครับจนสามารถปั้มได้ซ้อมได้1ยกนะครับ นี่คือ EP แรกที่ผมจะพูดในวันนี้นะแล้ว EP 2นะครับผมจะพูดในเรื่องของที่ว่า ปั้นจาก1ยกนะครับไปจนถึงตีได้2ยกเต็มนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ EP สุดท้ายผมจะพูดตั้งแต่การปั้มไก่นะครับ2ยกเต็มนะครับว่าต้องทำยังไง ออกกำลังกายยังไงนะครับมีวิธีการเลี้ยงการดูแลยังไงนะครับที่จนสามารถไปปั้มไปซ้อมได้ถึง3ยกนะครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าไง เรียกว่าเดี๋ยวโทษนะครับเพื่อนๆไล่แข็งอ่ะ ไล่แข็งได้3ยกแล้วกัน ว่ามีวิธีการยังไงนะครับโอเคครับก่อนอื่นนะครับก็เรามาพูดกันถึง EP นี้กันก่อนนะครับผม อย่างแรกนะครับสำหรับตัวผมนะที่ผมจะคัดไก่นะครับเข้ามา จับเข้ามาครอบสุ่มทำตัวนะครับสำหรับไก่ใหม่ในฝูงเนาะ มันจะมีไก่ในฝูง ก็มีนะครับไก่ในล็อกชำก็มีหรือว่าไก่ ในเล้าอะไรก็ตามนะครับที่เราจับมาคัดมาเนาะสำหรับตัวผมนะครับอย่างแรกที่ผมจะดูเลยนะผมจะดูจับเขามาดูก่อนครับดูความสมบูรณ์โดยรวมนะครับของร่างกายเขาเนาะ ดูทุกอย่างนะครับเปิดปีกดูนะครับปีกต้องเต็มทุกเส้น เราดูต้องดูเช็คนะครับ เช็คดูนะครับเปิดดูเช็คปีกต้องเต็มแล้วทุกเส้นนะครับผมถึงจะจับเข้ามาทำนะ ดูเช็คปีกก่อนเลยนะครับหางนะครับ ในส่วนของหางยังไม่เต็มไม่เป็นไรนะครับหางเดี๋ยวเอามาโตในสุ่มเอามายาวในสุ่มได้หางเราจะเอาแค่ผมจะเน้นแค่ปีกก่อนขอให้ปีกเต็มก่อนนะครับส่วนอายุอ่ะส่วนใหญ่แล้วนะที่เป็นไก่หนุ่มของผมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ7เดือนนี้ก็สามารถเอาเข้ามาทำได้แล้วสำหรับตัวผมนะ มันจะต่างจากเมื่อก่อนนะครับย้อนกลับไปสัก20กว่าปีก่อน ไก่แล้วค่อนข้างโตช้าเพื่อนๆนึกออกไหม จะต้องจับมาตอนที่9เดือน10เดือนจับเข้ามาปั้นนะเนาะเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นไง เพราะว่าด้วยอาหารการกินต่างๆนะครับมันไม่ได้มีอาหารเสริมเยอะเหมือนทุกวันนี้นึกออกไหมไม่มีอาหารไก่ชนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้นะครับเมื่อก่อนเราก็เลี้ยงกันด้วยข้าวเปลือกนะครับแล้วก็หัวอาหารไก่บ้างไอหัวอาหารไก่ที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นหัวอาหารที่ว่าไก่สารพัดไก่กินได้ครับเป็ดยังกินได้เลย มันก็เลยทำให้ไก่เราโตช้าสมบูรณ์ช้านะครับซึ่งต่างจากทุกวันนี้นะทุกวันนี้ไก่ 6-7 เดือนนี่โอ้โหอาจห้าวหมดแล้วนะครับเพราะว่า ด้วยอาหารเนาะที่มันสมบูรณ์นะครับกินอาหารสมบูรณ์อาหารสมัยนี้มีแข่งกันออกมาหลายค่ายหลายยี่ห้อนะครับที่ไก่กินแล้วอ่ะสมบูรณ์โตไวเป็นหนุ่มไวครับไก่พูดง่ายๆก็คือไก่ยุคนี้มันเป็นหนุ่มไวไง ทำให้สัก7เดือนนี้ผมจับเข้ามาแล้ว วิธีการของผมก็คือคัดมาเลยนะครับคัดตัวที่อย่างที่ผมแนะนำไปนะดูปีกเปิกอะไรให้มันเต็มดีสมบูรณ์แล้วนะครับผมเอามาปุ๊บสิ่งแรกที่ผมทำเลยนะครับ ผมจะเอามา เตะนะครับ เตะกับไก่นวม มันไม่เรียกเชิงเรียกว่าเตะหรอกสำหรับส่วนตัวผมแล้วผมจะเอาโฉบดูนะครับโฉบดูในที่นี้ก็คือโฉบกับไก่นวมโดยไก่นวมเนี่ยจะต้องเลือกที่ตัวเล็กนะครับตัวเล็กกว่าไก่ดีเราเป็นไก่นวมที่ตัวเล็กตัวย่อมกว่าเขาหน่อยนึงอ่ะก็ต้องเล็กกว่าแหละครับ ก็คือพันนวมหนานะครับพันนวมนะ พันนวมอย่างเงี้ย เพื่อนๆพันนวมหนา หนาอย่างเงี้ยผมพัน2ชั้นเลยนะครับ พัน2ชั้นเลย แล้วก็พันปากเขาด้วยพันปากไก่นวมด้วยนะครับพันบนพันล่างเลยก็คือให้ไก่นวมไม่สามารถ ที่จะ ทำอันตรายอะไรไก่ดีเราได้อะที่เราจะปั้นอะ เพื่อนๆนึกค่อยๆนึกตามนะครับนึกออกไหม ผมจะโฉบดูแค่ 2-3 นาทีนะครับสาเหตุที่ผมต้องโฉบดูอ่ะผมไม่ได้จะโฉบดูแข้งดูความเก่งหรือดูเหลี่ยมดูลีลาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้ดูความแข็งแรงไม่ได้ดูในเรื่องของว่าเพลงตีอะไรมากมายนะครับผมจะโฉบดูแค่ 2-3 นาทีที่ผมโฉบเนี่ยเจตนาของผมคือต้องการให้ไก่ตัวนั้นอ่ะเขาพร้อมสู้ไก่จริงๆแล้วนะครับ พร้อมสู้ไก่จริงๆแล้วก็คือจะลองโฉบดูแค่แป๊บเดียวนะครับไม่ได้โฉบนานนะเอาไก่ดีเรามานะครับเอาไก่ดีเรามาแล้วก็ลูบหน้าลูบตานะครับเช็ดใต้ปีกนิดหน่อยนะครับให้พอสดชื่นเนาะให้กินน้ำนิดหน่อยแล้วผมจะปล่อย เตะเลย 2-3 นาทีนะครับไม่ได้เช็ดน้ำทั้งตัวจนแฉะนะแค่โฉบดูนิดนึงนะครับถ้าตัวไหนยังสู้ไม่เต็มใจสู้ต้องล่อสู้ดูแล้วมีอาการ ยังไม่อยากสู้ไก่นะครับผมก็จะไม่ฝืนนะเพราะว่าไก่มันเพิ่งอายุแค่7เดือนผมจะไม่ฝืนเลยผมก็จะเอากลับไปปล่อยที่เดิมนะปล่อยฝูงเหมือนเดิมหรือปล่อย ล็อกเหมือนเดิมนะครับปล่อยล็อกชำเหมือนเดิมปล่อยเล้าเหมือนเดิมก็คือจะไม่บังคับเขานั่นเองอ่ะ แต่ถ้าตัวไหนนะครับ ปฏิกิริยาสู้ดีนะครับห้าวหาญนะ จิตใจได้อย่างเงี้ยสู้ไก่นวมได้ คือดูแล้วแววตานี่เอาไก่แน่ ผมก็จะเลือกพวกไก่แบบนี้เข้ามาทำก่อนนะครับ พอโฉบดู 2-3 อาทิตย์เสร็จแล้วดูว่าเขาสู้ไก่ชัวร์ๆแล้วสู้ไก่แน่ๆแล้วผมก็จะเอาเขามาครอบสุ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้ step แรกของผมนะ อาจจะทำแตกต่างจากคนอื่นนะครับแต่นี่คือเป็นแนวทางของผมเนาะ ก็จะประมาณนี้ก็คือเอามาครอบสุ่มแล้วจะกี่ตัวก็ทั้งบางทีอาจจะคัดมา10ตัว15ตัว20ตัวก็ว่าไปนะครับแต่จะเลือกเฉพาะตัวที่สู้ไก่ดีๆมาแล้วนะครับ ก็จะมาครอบไว้ ในส่วนของการครอบสุ่มเนี่ยนะครับ อาทิตย์แรกนะผมยังไม่ค่อยทำอะไรมากนะครับก็จะครอบสุ่มกินข้าวนะครับกินข้าวกินน้ำ แล้วก็ดูนะครับว่าเขากินข้าวเป็นยังไงเนาะดู ให้เขาปรับตัวก่อนนะครับก็ยังจะไม่ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับก็จะมีแค่ที่ต้องทำนะก็จะมีแค่ในอาทิตย์แรกที่เขามาครอบสุ่มนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ค่อยๆฟังไปนะครับรายละเอียดมันเยอะ ในอาทิตย์แรกที่ผมเอามาครอบสุ่ม ก็คือผมจะดูแค่ การกินข้าวกินน้ำเขาปกติไหมนะครับ การขับถ่ายเป็นยังไงนะครับ จะดูพฤติกรรมของเขาว่าเขาปกติไหม เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราต้องคิดอย่างหนึ่งว่าไก่ที่เราจับมาจากฝูงจากอะไรก็ตามเงี้ยเราปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติมาใช่ไหมครับบางครั้งแล้วเรามาขังสุ่มอ่ะบางตัวมีเครียดนะครับ บางตัวจิกโคนดุไปก็มีนะครับอะไรทำนองนี้บางตัวป่วยเลยก็มี บางตัว ท้องผูกนะครับเป็นขี้ต๊อกเป็นอะไรมันค่อนข้างจะ มีความเป็นไปได้หมดเนาะเพราะเขาเคยอยู่อย่างนั้นมานะครับแล้วมาอยู่ในสุ่ม ที่เหมือนต้องจำกัดพื้นที่เขาแล้ว ก็จะประมาณนี้ผมจะดูแค่นี้และในอาทิตย์แรกนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราดูอาทิตย์แรกที่จะทำนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะสำหรับตัวผมนะครับผมจะ มีลูบน้ำนะครับลูบน้ำเช็ดน้ำนะครับตามปกติเลยนะครับเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับเขานะครับแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ การตากแดดก็คือผึ่งแดดแค่ตัวเขาแห้งผมจะเอาเข้าเลยนะแล้วบางครั้งลูบน้ำเช็ดน้ำอย่างเงี้ยไก่ใหม่ๆมาลูบน้ำเช็ดน้ำยากนะครับเพื่อนๆบางทีก็ให้ใช้พวก แชมพูก็ได้นะครับหรือสบู่เหลวอะไรทำนองนี้ใส่ผสมน้ำเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อให้มันลูบน้ำเช็ดน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วพอตัวเขาแห้งเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอามาใส่ลู่ครับอย่างข้างหลังผมเนี่ย แต่ไม่ได้เอาตากแดดนะครับพอแห้งดีแล้วก็เอามาใส่เดินลู่ไว้ครับให้เขาได้มีความผ่อนคลาย เดินลู่ไว้ผมจะเอาไว้ด้านในโน้นลู่ผมก็มีอยู่ข้างในนั้นนะครับ ก็จะ ให้เดินนะครับ เดินผ่อนคลายไปอะไรไปประมาณนี้เนี่ยอาทิตย์แรกจะทำแค่นี้เองทุกวันก็จะทำประมาณนี้นะครับ ในส่วนของถ้ามีเพื่อนๆสงสัยว่าแล้วยาบำรุงโน่นนั่นนี่ล่ะ มียาบำรุงตัวไหนไหมที่จะให้กินนะครับ ก็สามารถให้กินได้นะแต่ผมยังไม่ได้ให้ยาบำรุงที่เป็น น้ำเป็นเม็ดยี่ห้อต่างๆนึกออกไหมครับวิตามินบำรุงต่างๆผมยังไม่ได้ให้ผมจะให้แค่ สำหรับส่วนตัวผมนะเป็นไข่ต้มนะครับเป็นไข่นะแล้วก็ในส่วนของสมุนไพรนะครับผมได้แนะนำไว้แล้วนะครับในEP 2 ของผมนะครับพี่ล่ำไก่ชง EP 2 นะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะครับว่าผมให้สมุนไพรตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ สามารถย้อนไปดูได้เนาะผมก็จะให้นั้นนะเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะก็จะประมาณนี้เองอาทิตย์แรกนะครับพอครบ1อาทิตย์นะครับ พอครบ1อาทิตย์นะก็ทำอย่างนั้นนะซ้ำๆกันมาทุกวันนะครับ ลูบน้ำ ตากแดดพอแห้งเอาเข้าปล่อยลู่แค่นี้นะครับไม่ได้ออกกำลังอย่างอื่นเลยนะในอาทิตย์แรก พอครบ1อาทิตย์ปุ๊บผมก็จะจับสมมุติว่าเป็นกำหนดเสาร์หรืออาทิตย์ก็ได้เพื่อนๆก็เลือกเอาวันที่สะดวกนะครับเสาร์หรืออาทิตย์ก็ได้นะ พอครบ1อาทิตย์เพื่อนๆก็เอาเจ้าตัวนี้มานวมนะครับการนวมครั้งแรกของผมนะครับผมจะนวมแค่10นาทีนะครับไม่เกินนี้เลยครับถึงกำลังเขายังเหลือยังเป็นตัวเตะอยู่ผมก็จะนวมแค่10นาที วิธีการนวมของผมนะครับคือไก่นวมนะเหมือนเดิมเลยครับพันปากบนปากล่างนะแล้วใช้นวมหนานะครับ2ชั้นเหมือนเดิมนะครับเพื่อเซฟนะครับก็เหมือนให้ไก่ตัวดีเราอ่ะไก่ตัวปั้นเราไก่หนุ่มน้อยเราเนี่ยได้เตะเป้าเท่านั้นเองได้ออกกำลังเตะเป้า คือแล้วอย่างที่ผมบอกนะไก่นวมนะครับใช้ไก่นวมที่ตัว ค่อนข้างเล็กนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะถ้าเราใช้ไก่นวมตัวใหญ่นะครับเวลาไก่บินประสานกันปะทะกันเนี่ยเดี๋ยวไก่ดีแล้วนะครับนึกออกไหมไก่นวมตัวใหญ่กำลังเขามากนึกออกไหมครับถ้าตัวใหญ่เกินอ่ะเตะของเรากิ้งล้มกิ้งล้มหงายไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวไก่อ่ะที่กำลังจะเริ่มสู้ไก่อ่ะมันจะเขาเรียกมันจะท้อนะครับมันจะบางทีมันก็จะเข็ดไก่ได้ ก็คือไก่นวมก็ต้องตัวเล็กหน่อยนะครับแล้วก็นวมหนา2ชั้นพันปากบนปากล่างนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้ตัวไก่ดีเรานะครับก็คือ ปล่อยปากนะครับไม่ต้องพันปากเขานะครับเพราะถ้าเราไปรีบพันเขาว่ามันจะทำให้ไก่มันเพื่อนๆนึกออกไหมยังไม่เป็นเพลงตีเลยแล้วเรารีบไปพันปากเขาเกินเนี่ยมันจะทำให้ไก่เขาเกิดความกังวลนะนึกออกไหมปล่อยเขาตามธรรมชาติเลยครับแต่เราก็ safe นิดนึงโดยการพันนวมบางเอานวมอย่างนี้ครับ นวมบางนะครับถามว่ามันมีขายไหมผมว่าไม่แน่ใจแต่นวมที่มันบางได้เนี่ยเพราะมันใช้มานานไอ้นวมหนาๆเนี่ยพอใช้ไปนานๆนะครับโดนน้ำโดนอะไรอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายมันจะบางอย่างนี้แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นึกออกไหมครับไอ้ตัวฟองน้ำข้างในมันตายหมดแล้ว เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้เนี่ยผมจะพันนวมบางอย่างเงี้ยสำหรับตัวไก่ดีไก่ปั้นเราไก่หนุ่มน้อยเรานะครับพันนวมบางอย่างนี้แค่ชั้นเดียวนะครับแล้วก็ปล่อยเตะ ผมจะครั้งแรกผมจะเตะแค่10นาทีอย่างที่ผมบอกนะ คือผมจะไม่เตะเกินนี้นะครับเพราะว่าไก่หนุ่มน้อยเรานะครับ กำลังวังชานะครับระบบเส้นเอ็นระบบกล้ามเนื้อมันยังไม่มาถ้าเตะนานกว่านี้บางครั้งแล้วนะครับเกิดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกอะไรเป็นไปได้หมดนะครับผมก็เลยจะโฉบดูแค่นี้10นาทีนะครับแค่นี้สำหรับอาทิตย์แรก พอมาในอาทิตย์ที่2นะครับ พอมาอาทิตย์ที่2ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่าง พอครบอาทิตย์ปุ๊บเราจะมาเตะแล้วแต่ทีนี้ผมจะไม่ได้เตะ10นาทีพอมาอาทิตย์ที่2ผมจะเตะ15นาทีครับเอาแค่15นาทีนะครับผม ในส่วนของการเตะก็เหมือนเดิมทุกอย่างไก่นวมอย่างที่ผมบอกไปนะเหมือนอาทิตย์แรกเลยทุกอย่างเหมือนกันไก่ตัวดีเราตัวปั้นเราก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนอาทิตย์แรกเลยอาทิตย์ที่2เนี่ยแค่เราเพิ่มเวลาเตะเป็น15นาทีนะครับผมเอาแค่นี้พอนะครับ แค่นี้แล้วหลังจากนั้นนะครับพอเรานวมครั้งที่2เสร็จใช่ไหมครับพอเข้าอาทิตย์ที่3พออาทิตย์ที่3ผมจะเริ่มออกกำลังกายบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆแล้ว จะเริ่มออกกำลังกายบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้เยอะอาจจะมีบินกล่องบินหลุมนะครับบินหัวสุ่มนะครับอะไรทำนองนี้แต่จะแค่10ที20ทีประมาณนี้อาจจะปล่อย วิ่งสุ่มบ้างนะครับฝึกเขาหัดเขาครับสัก10นาที15นาทีทำนองนี้นะครับจะไม่ได้ทำเยอะนะเนี่ยจะประมาณนี้ มีออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆก็จะประมาณนี้นะครับทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทุกอย่างพอผ่านมาอาทิตย์ที่3พอเราทำมาถึงอาทิตย์ที่3ใช่ไหมครับเรานวมอีก1ครั้ง แต่ครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้นะเรานวม20นาทีเลยครับนวม1ยกนะครับผมไก่นวมนะครับอย่างที่ผมบอกนะเช่นเคยครับ ไก่นวมเรานะเช่นเคยเลยนะครับก็คือพันนวมหนา2อันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างไก่นวมนะครับส่วนไก่ดีเหมือนเดิมเหมือนกันก็คือพันนวมบาง ชั้นเดียวพอนะครับผมแค่นี้แล้วก็เตะครบเลยนะครับครบยก20นาทีเลยนะครับ สำหรับครั้งที่3เนี้ยก็ประมาณนี้ ส่วนอาทิตย์ที่4นะ อาทิตย์ที่4นะครับพอหลังจากเราเตะครั้งที่3ไปแล้วนะครับครบ1อันได้1อันแล้วนะ อาทิตย์ที่4เนี่ย ทีนี้แหละเราก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมเหมือนที่อาทิตย์ที่3นะครับออกกำลังกายเขาเบาๆอย่างเหมือนอาทิตย์ที่3ที่ผมบอกไปนะครับ ออกกำลังกายเขาเบาๆพอครบอาทิตย์ถึงอาทิตย์ที่4นะครับถึงอาทิตย์ที่4นะ ทีนี้เราจะมาไม่ใช่ละเราจะไม่ได้ทำเหมือนเดิมแล้วนะครับอาทิตย์ที่4เราสำหรับไก่นวมนะครับเราเลือกตัวที่ เรียกว่า สูสีกันนิดนึงนะครับแต่เดือยนะครับต้องไม่ควรมีนะไก่นวมนะครับไก่ครูไก่อาจารย์เราเนาะไม่ควรมีเดือยนะครับแล้วเราจะพันนี่นะครับ พันเป็นตัวนวมบางนะครับไก่นวมนะพันเป็นตัวนวมบางนะครับ นวมบางเลยนะครับแล้วปล่อยปากไก่นวมแล้วคราวนี้ สำหรับ ไก่นวมนะปล่อยปากแล้วพันนวมบางนะครับผม แล้วในส่วนของ ไก่ดีแล้วนะครับไก่หนุ่มไก่ที่เราปั้นเนี่ย ผมจะพันยีนแล้วครับคราวนี้ เพื่อเช็คแผลไก่แล้วนะ คราวนี้ผมจะพันยีนแล้วนะครับ ก็คือพันยีนเลยคราวนี้ โดย การนวมครั้งนี้ครั้งที่4เนี่ยผมจะนวม20 นาทีนะครับเหมือนครั้งที่3เพียงแต่ว่าจะมีการปรับเรื่องนวมเรื่องอะไรนะครับให้เขารู้จักความเจ็บแล้วทีนี้เพราะว่าไก่นวมแล้วก็พันนวมบางครับทีนี้จะรู้จักเจ็บแล้ว ปล่อยปากรู้จักโดนจิกโดนอะไรแล้วทีนี้จะมีเลือดออกตามหงอนตามหน้าเขาแล้ว ครับผมแล้วทีนี้ ผมแนะนำอย่างนี้นิดนึงนะครับเทคนิคมันอยู่ที่ว่าในระหว่างที่เรานวมมา3ครั้งแรกอ่ะให้เราดูด้วยว่า ไก่นะครับที่เรานวมเนี่ยถนัดตีไทยไหมถนัดตีม่าไหมตีไทยได้ไหมตีม่าได้ไหมหรือไม่ตีม่าไม่ถนัดมันถนัดตีไทยให้เราดูครับว่าเขาชอบทางตีไหนนะครับอันนี้ในระหว่างที่เรานวม3ครั้งนี้เพื่อนๆนึกออกไหม ให้เราดูไว้ด้วย ซึ่งถ้าเราดูแล้วว่าเขาชอบตีไทยครั้งที่4ที่เรานวมเนี่ยที่จะนวมปล่อยปากไก่นวมเนี้ย เพื่อนๆนึกตามนะให้เราเลือกไก่ไทยให้เขาถ้าเขาชอบไทยแต่ถ้าเขาตีไทยไม่ได้นะครับเราให้เลือกพม่าให้เขาเอาไก่นวมเป็นพม่าเพื่อนๆนึกตามนะครับใจเย็นๆนะรายละเอียดมันเยอะ ก็ประมาณนี้นะแล้วเราก็นวมไปเลยครับเพราะว่าตัวดีเราอย่างที่ผมบอกนะเราพันยีนนะครับทีนี้เราจะเช็คแผลได้แล้วว่าไก่เราตีแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะครับผมเราก็จะนวมไปเลย20 นาทีนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้มันก็จะจบถ้าว่าเราจับไก่มาอายุที่7 เดือนใช่ไหมครับมันก็จะมาจบเลยนะใน ต้นเดือนที่8อายุเข้า8 เดือนพอดี ได้นวม4ทีเพื่อนๆลองนึกนะทีสุดท้ายเนี่ยเป็นนวมบางนะ เป็นนวมบางนะครับสำหรับไก่นวมเนาะแต่ก็ตีไก่ดีเรารู้สึกเจ็บได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมจะEP แรกผมจะประมาณนี้ก่อนก็คือเนี่ยตอนนี้เสร็จจากครั้งนี้นวมครั้งที่4เนี้ยนะครับเสร็จจากครั้งนี้เนาะเราสามารถปั้มแข้งได้1ยกเลยนะครับถัดจากนี้ไปอีก1อาทิตย์เราสามารถปั้มยีนหรือปั้ม เทปได้เลยนะครับ1ยกนะครับมันจะประมาณ8 เดือนกับอาทิตย์หนึ่งหรือ8 เดือนกับ2 อาทิตย์แล้วแต่ คือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันไม่จำเป็นจะต้องตายตัวนะครับในสิ่งที่ผมแนะนำไปอ่ะมันสามารถปรับปรุงได้เข้ากับ เขาเรียกว่าไงเข้ากับ ความต้องการของเรานะครับหรือความสะดวกของเราให้เราปรับให้เราเลือกใช้เลือกปรับเอานะครับผม คือรายละเอียดอ่ะมันค่อนข้างจะเยอะนะครับเพื่อนๆผมถึงได้บอกตอนต้นแล้วว่ามันต้องแบ่งเป็น EP ไปเพราะไม่งั้นนะครับมันจะงงและสับสนนะครับบางครั้งมือใหม่นึกภาพไม่ออกผมก็เลยต้องมาประมาณนี้เนาะ ผมก็จะจบสำหรับ EP นี้ไว้ตรงที่ว่าเราพร้อมปั้ม1ยกแล้วนะครับ เราพร้อมปั้ม1ยกนะเดี๋ยวผมจะมาต่อแล้วกันนะครับว่า เราพร้อมปั้ม1ยกเนี่ยเราต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับแล้วถ้าหากนะครับเพื่อนๆนะครับเกิดมีคำถามนะครับเกิดมีข้อสงสัยเนาะเกี่ยวกับคลิปที่ผมทำนะ คลิปที่ผมแนะนำไปเนี่ยถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ตามตอบให้ทุกท่านเลยนะครับเท่าที่ทำได้นะแต่ถ้าว่าดูแล้วว่าคำถามมันน่าสนใจอ่ะผมจะเอามาทำเป็นคลิปแนะนำก็แล้วกัน นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็เนี่ยผม นั่งอัดคลิปตอนเย็นใช่ไหมครับเนี่ยฟ้าจะมืดแล้วนะครับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาพในกล้องมันเป็นยังไงตอนนี้นะครับผมเพราะว่า อย่างเพื่อนๆถามผมมาเนี่ยผมก็อยากนะว่าทำคลิปออกมาแล้วให้มือใหม่อ่ะเห็นภาพจริงๆแต่ผมก็พูดไปพูดมาก็จะงงเองเหมือนกันนึกออกไหมครับเพราะบางอย่างบางคลิปอ่ะผมสามารถทำให้มันเคลียร์ได้นึกออกไหมให้มันชัดเจนได้แต่บางอย่างเนี่ยคือ นึกออกไหมครับเราไม่มีสคริปต์พูดอ่ะเราต้องนึกขึ้นมาแล้วพูดออกมานะครับจากประสบการณ์เราอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับยังไงผมถึงตอนนี้นะครับก็จะมืดแล้วนะครับผมขอฝากช่องหน่อยแล้วกันนะครับผม Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำนะครับผม ยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ